สวัสดีครับ พบกับ LazyWind อีกครั้ง ช่วงนี้มีการโต้เถียงกันในโซเชียลมีเดียเรื่องเผาเมือง แต่นี่ไม่ใช่ข่าวปัจจุบันนะครับ เป็นเรื่องที่มีการปลุกกระแสขึ้นมาว่า ในสมัยที่พม่ารบกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาจนได้ชัยชนะ แล้วเผาอยุธยาจนเป็นซากขนสมบัติต่างๆ รวมทั้งทองจำนวนมากกลับไปยังพม่านั้น มีนักประวัติศาสตร์ออกมาชี้ว่าไม่ได้มีหลักฐานว่าเป็นไปตามนั้นแต่อย่างไร พม่าไม่ได้เผาเมือง แล้วเรื่องที่พม่าขนสมบัติของไทยกลับไปนั้น เอาหลักฐานที่ไหนมายืนยันว่ามีการขนกลับไป ขนไปอย่างไร พม่ารู้ได้อย่างไรว่าสมบัติซ่อนไว้ที่ไหน ก่อนอื่นวาทกรรมที่ทำให้เกิดความสับสนแบบนี้ที่ฝรั่งเรียกว่า gaslighting ที่ทำให้เกิดนักประวัติศาสตร์ออนไลน์กันนับร้อยนับพัน เจตนาก็คือการฟอกขาวให้กับพม่า เพราะที่โต้แย้งมาว่าไม่มีการเผากรุงศรีอยุธยาหรือว่าขนสมบัติไปแต่อย่างใด ไม่ได้มีเจตนาจะชันสูตรทางนิติเวชให้กับบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ แต่ต้องการจะบอกว่าพม่าไม่ได้เผาอยุธยา บันทึกทางประวัติศาสตร์ใส่ร้ายพม่า พม่าไม่ได้โหดเหี้ยม ที่อ้างกันแบบนี้ก็เพื่อที่จะเปลี่ยนความรู้สึกที่คนไทยฝังใจต่อพม่าในอดีต เพราะปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวที่จะเรียกร้องสิทธิต่างๆให้กับชาวพม่าที่อยู่ในประเทศไทย ทั้งชาวพม่าที่เข้าเมืองมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และกลุ่มที่เข้ามาไม่ถูกต้อง แถมยังมีครอบครัวลูกหลานพม่าที่พามาด้วย หรือว่ามาเกิดเป็นครอบครัวในเมืองไทยนะครับ พรรคการเมืองบางพรรคและก็กองเชียร์ต้องการให้แก้กฎหมาย เพื่อให้สิทธิ์ต่างๆแก่ชาวพม่าทั้งในด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านประกันสังคม และก็เลยไปถึงสิทธิในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งด้วย การที่มาตะแบงว่าพม่าไม่ได้เผากรุงศรีอยุธยา ยังแถมด้วยการบอกว่าคนไทยนั่นแหละเป็นคนเผาเอง และขโมยสมบัติต่างๆในกรุงศรีอยุธยาไปเอง อย่าไปใส่ร้ายพม่า ก่อนอื่นก็ต้องคิดด้วย common sense ก่อนนะครับว่าถ้าชาวสยามหรือว่าชาวอยุธยาเผาเมืองของตนเองแล้วได้อะไรขึ้นมา บ้านเมืองถูกเผาวอดแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกัน อยู่ดีๆก็เผาแล้วต้องสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ ต้องนอนกับดินกินโคลนกับทราย แล้วขโมยสมบัติคนไทยด้วยกันเองแล้วจะเอาไปไหน สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่มีโรงจำนำนะครับ จะเอาไปฝังดินหรือว่าโยนลงคลองอย่างนั้นแหละครับ ที่สำคัญคือการเผากรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 นั้น มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ทั้งของคนไทยและของต่างประเทศ นักวิชาการที่สนับสนุนด้อมส้มทั้งหลายก็เป็นผู้เขียนบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่าพม่าเผากรุงศรีอยุธยา มีบทความมีหนังสือที่ใช้อ้างอิงกันทั่วโลกนะครับ อย่างเช่นที่เขียนโดยอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ ชื่อหนังสือว่า The Fall of Ayutthaya: A New Understanding เมื่อปี 2519 มีหนังสือของอาจารย์ธงชัยวินิจกุล ชื่อ A History of the Geobody of a Nation พิมพ์เมื่อปี 2557 และล่าสุดเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ มีหนังสือชื่อว่า A History of Ayutthaya: Siam in the Early Modern World เขียนโดยคริสเบเกอร์และศาสตราจารย์ดร.ผาสุกพงษ์ไพจิตรเมื่อปี 2560 แล้วยังมีหนังสือที่เขียนและค้นคว้าโดยชาวต่างชาติอย่างเช่นเรื่องอยุธยา Venice of the East by Derek Garnier เมื่อปี 2004 Thailand: A Short History โดย David K. Wyatt เมื่อปี 2003 Siamese State Ceremonies: Their History and Function with Supplementary Notes โดย H.G. Quaritch Wells เมื่อปี 1931 การเผาเมืองหลังจากมีการสู้รบทำสงครามเพื่อยึดครองแผ่นดินหรือว่าอาณาจักรนั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่กับพม่าและไทยในอดีตเท่านั้นนะครับ ในภาพยนตร์ Gladiator 2 ที่กำลังฉายในโรงหนังอยู่ตอนนี้ ก็จะเห็นว่าหลังจากกรุงโรมเข้าโจมตีอาณาจักรในแอฟริกาได้แล้ว ก็เผาเมืองทิ้งเช่นกัน และในประวัติศาสตร์โลกก็รับรู้กันดีว่า อาณาจักรโรมันเผากรุงคาร์เทจจนราบไม่เหลือซากเมื่อ 146 ปีก่อนคริสตกาล กองทัพมองโกลซึ่งมีอำนาจมากที่สุดในอดีตก็เผากรุงแบกแดดจนพินาศเมื่อคริสตศักราช 1258 หรือว่าเมื่อประมาณ 760 ปีก่อน ซึ่งช่วงนั้นแบกแดดเป็นมหานคร เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ที่กองทัพมองโกลเผาทุกเมืองที่ถล่มจนได้ชัยชนะนั้น ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจนั่นเอง เมืองเม็กซิโกซิตี้ในปัจจุบันเคยเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิแอสเท็กที่ชื่อว่าเตโนชตีตลัน แต่ถูกเผาทิ้งเมื่อกองทัพสเปนนำโดยเอร์นันโกเตสเข้ายึดเมืองและเข้าครอบครองอาณาจักรของแอสเท็กได้ในปีคริสตศักราช 1521 หรือเมื่อ 500 ปีก่อนครับ การเผาเมืองทิ้งของผู้ที่ได้รับชัยชนะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยาก ในข้อแรกก็คือการทำลายล้างจะทำให้อริหรือว่าศัตรูไม่อาจรวบรวมกำลังพลกลับมาสู้รบต่อกรด้วยได้อีก อีกทั้งการเผาด้วยไฟนั้นในบางวัฒนธรรม ถือว่าเป็นการชำระล้าง การเผาจึงเป็นทั้งยุทธศาสตร์และเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณไปพร้อมกัน ในเชิงรัฐศาสตร์ เมืองที่เป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมต้องถูกทำลายให้สิ้นเพื่อตัดการติดต่อกับเมืองอื่นๆ เป็นการทำลายทั้งระบบเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม สำหรับผู้รอดชีวิตจากสงครามและการถูกเผาทำลาย ก็ยากที่จะรวมตัวรวมกำลังกันได้อีก เพราะว่าขาดทรัพยากร นอกจากนั้นเมื่อเมืองหรือว่าอาณาจักรถูกทำลายจนวอด ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปอยู่ที่จุดอื่นเมืองอื่น เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ การเผาเมืองนั้นทำให้ผู้คนที่ยังรอดชีวิต หรือว่าผู้คนในพื้นที่อื่นๆของอาณาจักรเกิดความหวาดกลัว เสียขวัญ และไม่กล้าที่จะรวมตัวกัน ที่จะสู้สงครามต่อหรือว่ากอบกู้ชัยชนะ หรือว่ากอบกู้ชาติ เพราะได้เห็นความโหดร้ายของผู้มีชัยไปแล้ว ยิ่งกว่านั้น การเผาเมือง นอกจากที่จะเผาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแบบแรนดอมแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการเผาโครงสร้างหลักในการป้องกันเมืองอย่างเช่น ป้อมปราการ กำแพงเมือง คลังอาวุธ คลังเสบียง ศูนย์บัญชาการและค่ายทหาร แม้กระทั่งสงครามในปัจจุบันที่กำแพงเมืองและป้อมปราการไม่ได้มีความสำคัญเหมือนในสมัยโบราณ เพราะว่าโจมตีกันทางอากาศ แต่การทำลายคลังอาวุธและคลังเสบียง ศูนย์บัญชาการของทหารและรัฐบาล ก็ยังเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญไม่ต่างจากสมัยโบราณครับ นอกจากพระราชวังซึ่งมีสมบัติล้ำค่ามากมายแล้ว วัดวาอารามก็เป็นคลังสมบัติของชาติเช่นกันนะครับ วัดเป็นคลังสมบัติที่สำคัญ ทั้งพระพุทธรูป คัมภีร์ งานจิตรกรรมและงานวรรณกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมต่างๆ ตัวอย่างเห็นได้จากช่วงที่กองทัพเขมรแดงภายใต้การนำของพลพตระหว่างปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2522 ทั้งหอสมุดวัดต่างๆทั่วกัมพูชา โบสถ์เจดีย์พระพุทธรูปถูกทำลายทิ้งจนหมด แม้แต่พระสงฆ์ก็ถูกฆ่า หรือว่าบังคับให้ไปทำงานแรงงานให้กับเขมรแดง ดังนั้นการที่คิดจะฟอกขาวให้กับกองทัพพม่าในอดีต จึงเป็นการโต้แย้งแบบกุ้งแบบปูนะครับ คือแย่ยิ่งกว่างูงูปลาปลาซะอีก แต่แน่นอนครับ ข้อมูลล้างสมองแบบนี้ใช้ได้เสมอกับผู้ที่ไม่มีสมอง เชียร์พรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มคนที่สนับสนุนแบบไม่ลืมหูลืมตา อาการหนักกว่าตัวซาลามันเดอร์ หรือว่าหมาน้ำที่ตาบอดหลายเท่าเลยทีเดียว Lazy Wind วันนี้ลาไปด้วยสำนวนของฝรั่งนะครับ สำนวนนั้นก็คือ All in love and war is fair ความรักและสงครามไม่ต่างกัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเป็นไปถือว่ายุติธรรม เพราะนั่นคือวิถีแห่งความรักและวิถีแห่งสงคราม พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ